สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาท่านไปชมวัดบ้านเด่น หรือชื่อเต็มว่าวัดเด่นสะหรีศรีเมืองแกน วัดงามแห่งอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้ตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าโบราณที่เรียกว่าเมืองแกน ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครูบาเทืองนาคศรีโล ได้บูรณะวัดนี้ขึ้นมาให้มีความวิจิตร งดงามตระการตาด้วยศิลปะ สถาปัตยกรรมแบบไทยล้านนา เพื่อให้เป็นศาสนสถานที่งดงามแฝงด้วยคติธรรม เป็นอุบายในการดึงคนเข้าวัด เพื่อขัดเกลาจิตใจ และเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนทางจิตมากกว่าการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา มีอุโบสถ หอไตร หอกลอง กุฏิไม้สักทองทรงล้านนา ศาลาประดิษฐานพระสำคัญสำคัญของไทย เมื่อเข้ามาที่นี่ โดยเฉพาะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น อากาศจะเย็นๆ แล้วจะทำให้ท่านเนี่ยมีความสงบและเยือกเย็นเกิดขึ้นในใจท่านอย่างประหลาด เหมาะกับการที่จะมานั่ง ปฏิบัติกรรมฐานเป็นอย่างยิ่ง ท่านสามารถมากราบนมัสการพระประธานในอุโบสถ ที่งดงามแห่งนี้ได้ ท่านเห็นไหมครับว่างดงาม มากๆและอากาศเย็นๆ เข้าไปแล้วรู้สึกจิตใจนี้สงบอย่างมากเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ ถ้าไปเชียงใหม่ ต้องแวะไปที่วัดบ้านเด่น วัดงามแห่งอำเภอแม่แตงกันนะครับ สำหรับวันนี้หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามที่ด้านล่างมุมขวามือให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ